หนึ่งครับพี่ขวดหนึ่งครับ
อะไรดีครับ
สินค้าดีมีคุณภาพขายกันในราคา อ้าวเชิญทางนี้ครับเชิญมาเลือกดูเลือกซื้อกันได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรแวะมาดูกันได้ทุกอย่างสิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวทุกชนิดกิ๊บช็อปเครื่องประดับเครื่องเขียนเครื่องมือช่างของเด็กเล่นถุงเท้าเด็กถุงเท้าผู้ใหญ่ไม้แขวนเสื้อมัดละสิบบาทหลากสีหลายแบบจะเลือกดูกันตามสบายเลือกซื้อได้ตามใจชอบทุกอย่างสิบบาทสิบบาท
โอ้โห เฮ้ย มันเล่นจุกหลุดไปแล้วครับพี่
ถูกถูกใจถูกราคาสิบบาทเท่านั้นไม่ต้องเขินอายไม่ต้องเกรงใจ
แครอทเท่าไหร่ครับ
ไม้แขวนเสื้อแปรงถูผ้าแปรงซักผ้าและด้านหลังนั้น สิบบาทสิบบาท ของดีราคาถูกของคุณภาพราคาถูกถูก
มาแล้ว
สิบบาทสิบบาทเท่านั้นนะครับถ้ามีโอกาสแล้วขอเชิญครับด้านนี้ครับ กระจกที่คาดผมลายแบบหลายสีเชิญเลือกได้ตามใจครับหากว่าท่านสนใจเชิญซื้อด้านนี้แวะมาด้านนี้กันเลยสิบบาทเท่านั้นนะครับหากว่าท่านสนใจก็เชิญมาไม่ต้องลังเลใจไม่ต้องคิดไม่ต้องเขินในราคาถูกๆสิบบาทครับพี่
ยากจังวะ
ใครที่เป็นเสียงถ้าไม่มาดูจะรู้ได้อย่างไร เชิญมาดูมาพิสูจน์กันได้ครับสินค้าดีมีคุณภาพ
เอาบ้าบิ่นกล่องหนึ่งครับ
ถึงวันที่แปด รองเท้าน้องอะตกลงจะได้ไหมเนี่ย
เออเบอร์อะไรนะ
ไม่เคยไม่เคยสนใจเลยเบื่อที่ไหนเลยพี่กูเนี่ย
ลืมเบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไร ใส่ปกติเบอร์อะไร
ปกติอะหนูใส่
เท้าทั่วไปทั่วไปอ่ะ
ถ้า ถ้าไปทั่วไปผ้าใบหนูใส่สามหก เนี่ย
ขอบคุณครับ เอา หอยทอดกล่องหนึ่งครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปทาง ในส่วนของลูกค้าทุกท่านนะครับที่ทำกุญแจรถ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบบาทจ้า
ขอบคุณครับ
อันนี้หวานหวานน้อยกว่าคาราเมลแต่หอมนมค่ะหวานนมอะค่ะ
เอาคาราเมลถุงหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สามห้าค่ะลูกค้า
ครับ ขอบคุณครับ
ด้วยนะครับ
เอาบะจ่างสามลูกครับ
นะครับก็ติดต่อรับบัตรเชิญด้วยนะครับ นะครับ โรงหนังหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
สักครู่นะครับ
คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ ให้สิทธิ์เป็นด้วย
ครับ
นะครับยังไงก็ติดต่อรับบัตรเชิญด้วยนะครับแล้วก็
เลือกใส่แก้วผมได้เลย
ที่แฝงตัวเข้ามาด้วยนะครับก็
สักครู่นะครับ
เพื่อความปลอดภัยนะครับใน
สามสิบบาทจ้ะ
ด้วยนะครับอากาศร้อนนะครับก็
สวัสดีครับ
บรรยากาศดีๆนะครับช่วงนี้นะครับคุณน้องหมูกระทะวันแรกนะครับเป็นการเปิดให้บริการนะครับ
สวัสดีครับผมไม้ละสิบบาทจ้ะ
วันนะครับยี่สิบเก้าถึง
ฟ้าเนี่ยฟ้าเอาหยิบวะ
เออเดี๋ยวผมจะได้
เอาไหนบ้าง
นี่ครับพี่
น้ำจิ้มราดเลยนะครับ
แยกมีแยกไปไหมครับ
แยก ยี่สิบบาทจ้ะ ตัวนี้เป็นไข่เพียวๆเลยนะครับตัวนี้
เท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบสามสิบเจ็ดสิบบาท ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับผม เอาอะไรครับ
เอา
ลูกลานลูกตาล รากบัว
เอาลูกลานแล้วกันครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาหยิบให้อีกแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ
อันนี้มีแล้วมั้งจ๊ะ กล่องละยี่สิบเหรอคะ ด้านหลังเลือกก่อนนะจ๊ะ
เอามาม่าสองกล่องครับ เท่าไหร่นะครับ สลันพัดใช่ไหมครับ เรียบร้อยนะครับ
หอยทอดเมืองสมุทร
อ่าแซลมอนสี่ไม้ครับ
ไม้ต้องรอต้องรออ่ะ
พอไหม นานไหมครับ
มันต้องเดินรออ่ะ
เดี๋ยวร้อยไหม
ถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าทอดน่ะได้เลย
อืม
ต้องรอเดินเล่นก่อนนะลูก
หอยทอดเมืองสมุทรอร่อยกรอบนุ่มโดนใจเรา
ได้ครับ
เนี่ยก็เป็นรถของเราเลย
คัดสรรวัตถุดิบชั้นดีทำการสดๆใหม่ๆราคาไม่แพงห่อละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทเท่านั้นพร้อมน้ำจิ้มแซ่บเวอร์
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมครับ ได้ได้ผมเดี๋ยวผมเดินรอก่อนก็ได้ เอามา
ของป้าสองไม้แล้วก็สองเนี่ยเดี๋ยวแม่ทำให้น้อง
หอยทอดเมืองสมุทรอร่อยจนหยุดไม่ได้ไม่ได้
ชอบเอ่อแห้งๆฉ่ำๆ
ขอช่ำๆแล้วกันครับ
เท่านั้น
อยากให้ลูกค้าทุกคนแต่
ทอดเมืองสมุทรอร่อยกรอบนุ่มโดนใจเราคัดสรรสมุทรมา
<laughs> โทษทีนะครับ นี่นะครับ
ครับผม
แล้ว เชิญครับพลาดแล้วจะเสียใจอร่อยง่ายๆเพียงห่อละยี่สิบ
ป้าพิมพ์ให้สามไม้เนี่ยมันจะได้แล้วถ้าฉ่ำๆแต่ว่าไอ้สองไม้นี่เพิ่งขึ้นไงแล้วแป๊ะ
อ่าถ้างั้นผมขอ
ห้าบาทเท่านั้น
แห้งๆสักสองไม้ได้ไหม
โอ้ได้อย่างนั้นเดี๋ยวป้า
หอยทอดเมืองสมุทร
ย่าง
ขอบคุณครับ
อร่อยจนหยุดไม่ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปวนเล่นๆก่อนก็ได้ครับ
เมืองสมุทรขายราคากันเองเพียงห่อละ
ของหนูเนี่ยแหละ
ขอบคุณครับ
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
เรียบร้อยแล้วกระเป๋าฉีกหมดแล้วกู
จิ้มแซ่บเวอร์เราคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีทำการสดๆใหม่
ลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกละสิบห้าค่ะเจ็ดลูกร้อยเลือกได้เลย
อ้าว
อร่อยติดใจราคาสบายกระเป๋าเชิญขายราคากันเองเพียงห่อละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นราคาไม่แพงห่อละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทเท่านั้น หอยทอดเมืองสมุทรมาแล้วเชิญครับพลาดแล้วจะเสียใจอร่อยง่ายๆเพียงห่อละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
เจ็ดลูกร้อยเหรอครับ อันนี้กับอันนี้เหมือนกัน
หอยทอดเมืองสมุทรอร่อยจนหยุดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอนได้ไหมครับ
ค่ะแวะดูกันก่อนนะคะ
กล่องเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบของเราเป็นปูล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าเจอแป้งถึงกลับมาคืนได้เลยนะคะแบบดิบ
อ๋อ อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้เอ้ยอันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยหนึ่ง
ถ้าแบบดิบอะจะได้แปดสองร้อยเก็บได้สามสิบวันนะคะ แบบดิบเหลือแค่นี้นะ
ถ้าชอบเผ็ดนะคะ เผ็ดกำลังดีนะ จะมีนรกกุ้งนรกแมงดานรกปลาสลิดสามอันนี้ถ้าใครชอบเผ็ด
ถ้า ถ้าไม่ชอบเผ็ด
ถ้าไม่ชอบเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดเลย จะมีกุ้งเสียบนะ เด็กก็ทานได้ อร่อยกรอบด้วย ถ้าเผ็ดขึ้นมานิดนึงจะเป็นนรกปลาอินทรีนอกนั้นจะเผ็ดน้อยถึงเผ็ดปานกลางเอ้ยเผ็ดเผ็ดน้อยถึงเผ็ดเขาเรียกอะไรเผ็ดปานกลางถึงเผ็ดน้อย
ใช่ไหม พริกเผากุ้ง อันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไงอะครับ
ไม่ต่าง
เหมือนกัน
เอ๊ะเหมือนกัน
อ๋อ งั้นเอา
แต่กะมังมันเหลือ
<laughs> เอาพริกเผากุ้งกล่องหนึ่งครับ
เผากุ้งแกนะ
กล่องเดียว
กล่องนึงนะ
โอนได้ไหมครับพี่
ได้จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ
อืมครับ
แช่แช่เย็นได้สองเดือนนะ
ขอบคุณครับ สองเดือน
จ้ะ
ขอบคุณครับ ครับครับครับ
ได้แล้วลูกพอดีเลยเมื่อกี้วางไปแป๊บนะ
อ๋อ
มีแอลกอฮอล์ไหมคะ ฮะ แอลกอฮอล์มีไหมคะ แอลกอฮอล์ไม่มีค่ะพี่
ผมขอซีฟู้ดแยกไปได้ไหมครับ
อ๋อแจ้งซีฟู้ดให้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
หอยทอดหมูสดอร่อยกรอบนุ่มโดนใจมาคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีทำกันสดๆใหม่ๆราคาไม่แพง
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ อยากกินแต่ไม่น่าจะหมด เอ้ยน้ำมะพร้าว พอแล้วไหลสุดแล้วกู โอ้ย อืมล่วงแน่ ชีวิตลำบากเลยทีนี้